สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคำศัพท์และประโยคตัวอย่าง ในแบบง่ายๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง compare compare แปลว่าเปรียบเทียบนะครับ You can compare which one is better. You can compare which one is better. คุณลองเปรียบเทียบว่าชิ้นไหนดีกว่า หรือคุณสามารถเปรียบเทียบว่าชิ้นไหนดีกว่า อันนี้ในกรณีที่เพื่อนของเราอาจจะมีความลังเลในสินค้าสองตัว คือไม่แน่ใจว่าชิ้นไหนจะดีกว่าชิ้นไหน เราก็บอกว่าคุณก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าชิ้นไหนจะดีกว่ากัน หรือในทำนองคล้ายๆอย่างนี้นะครับ You can compare which one is worth. You can compare which one is worth. คุณสามารถเปรียบเทียบได้อันไหนคุ้มค่ากว่านะอันนี้ก็มีความหมายอีกคล้ายๆกัน แต่ว่าเราใช้คำเปลี่ยนไป You can compare which one is worth ก็คือเราก็ต้องเปรียบเทียบนะครับว่าอันไหนที่มันคุ้มกว่า คุ้มในที่นี้คือสำหรับตัวเรานะครับ คนอื่นอาจจะมองไปอีกแบบหนึ่งก็ไม่เป็นไร หรือเราจะพูดกับเพื่อนเราก็ได้ ถ้าเกิดกำลังเลือกของอยู่ เราก็พูดขึ้นมาว่า you can compare which one is worth นะก็เปรียบเทียบดู เพราะตัวคุณต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าอันไหนมันคุ้มค่ากับคุณ ก็เอาอันนั้นแค่นี้เองนะครับ มันอยู่ที่ตัวของคุณเองข้อสอง currency currency เงินตราหรือการหมุนเวียนนะครับ Buying foreign currency should be done at the bank. Buying foreign currency should be done at the bank. การซื้อเงินตราต่างประเทศ ควรทำให้เรียบร้อยที่ธนาคาร อันนี้ก็คือเป็นประโยคตัวอย่างขึ้นมานะครับ ว่าการที่เราสมมติว่าเราจะไปต่างประเทศนะเราจะต้องไปซื้อเงินตราที่เราจะไปประเทศนั้นๆ ว่าเขาใช้เป็นอะไร เป็นดอลลาร์ เป็นหยวน เป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็ควรไปที่แบงก์ ไปซื้อที่แบงก์ให้มันเรียบร้อยดีกว่า เพราะว่าความน่าเชื่อถือแบงก์ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ Buying foreign currency should be done at the bank. คำว่า currency ก็คือเงินตรา แต่ foreign currency ก็คือเงินตราต่างประเทศ ข้อ สาม fund fund แปลว่าทุนหรือของสำรองไว้ เช่นทุนสำรองหรือเงินตราอะไรก็แล้วแต่นะครับ Large reserve funds are essential for travel. Large reserve funds are essential for travel. เงินสำรองมากๆเนี่ยมันมันมันต้องมีไง ต้องจำเป็นเวลาเราจะท่องเที่ยวถูกไหมครับ คือถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆก็คือต้องมีเงินเยอะนั่นแหละ ถึงจะเที่ยวสนุกนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเงินไม่มีเงินสำรองเลยอย่างนี้นะฮะ มันก็เที่ยวไม่สนุกละนะครับ อันนี้ในกรณีของการท่องเที่ยว แต่ถ้าเป็นธุรกิจเป็นการลงทุน เราก็ใช้อีกคำหนึ่งเช่น Large reserve funds are essential for business ก็ได้นะครับ ข้อ สี่ ครับ somewhere somewhere แปลว่าที่ใดที่หนึ่ง When I have money, I'll go somewhere หรือ If I have money, I'll go somewhere. เมื่อผมมีเงิน ผมจะไปสักที่ที่หนึ่ง วงเล็บที่ผมฝันเอาไว้ <laughs> นะครับ หรือ if I have money ถ้าผมหรือฉันมีเงินนะครับ I go somewhere that I dream คือถ้าผมมีเงินผมก็ต้องไปในสถานที่ที่ผมอยากจะไปเนาะตามความหมาย somewhere นะครับ ที่ใดที่หนึ่งนะครับ หรือฉันอยากจะหาที่ใดที่หนึ่ง ปลูกบ้านสักหลัง อะไรทำนองนี้นะครับ เช่น I need somewhere to build my house นะครับ ฉันต้องการที่ใดที่หนึ่งที่จะสร้างบ้านของฉัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อ ห้า maintain maintain แปลว่าดูแลรักษานะครับ Old houses need to be well maintained. Old houses need to be well maintained. คือบ้านเก่าเนี่ยก็ต้องการการดูแลรักษาให้ดีนะครับ เพราะว่าอายุมากแล้วนะครับ คือบ้านเนี่ยอยู่มาหลาย ๆ ปีเนาะมันก็ต้องมีการดูแล ต้องมีการซ่อมแซม อายุของตัวบ้าน เช่นไม้ปูนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอายุของมันอยู่ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นนะครับ Old houses need to be well maintained ก็ต้องดูแลรักษา แต่ว่าบางทีมันก็จะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องขยันหาเงินด้วย ข้อ หก ครับ stable stable ก็คือมั่นคงหรือเสถียรนะครับ Stable work means stable finances. Stable work means stable finances. การงานมั่นคงหมายถึงการเงินก็ย่อมมั่นคงนะครับ อันนี้มันเป็นหลักแน่นอนสัจธรรม คือถ้าเรามีงานทำในสถานที่ก็คือบริษัทหรือจะเป็นข้าราชการ เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมีความมั่นคง นั่นหมายความว่าการเงินของเราก็จะมั่นคงด้วย มันก็สัมพันธ์กันหมดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าการงานมั่นคง แต่ทำตัวไม่มั่นคง <laughs> เช่นอะไรครับ มีหน้าที่การงานแต่ว่าชอบเล่นการพนัน อย่างนี้ก็ทำให้ครอบครัวไม่มั่นคง ข้อ เจ็ด ครับ convenient convenient สะดวกนะครับ Pickup trucks make me my job much more convenient. Pickup trucks make me my job much more convenient. รถกระบะเนี่ยทำให้งานของผมสะดวกมากขึ้นนะครับ convenient สะดวก อย่าง convenience store ร้านสะดวกซื้ออย่างนี้นะครับ ตัวนี้ต้องอ่านว่า convenient นะครับ Pickup trucks make me my job much more convenient. รถกระบะมันก็เปรียบเสมือนรถอเนกประสงค์นะครับ คนในย่านเอเชียนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยนี่ขายดีมาก เพราะว่าใช้ทำงานก็ได้ ใช้ไปเที่ยวก็ได้นะครับ พักผ่อนอะไรได้หมด ก็เลยเป็นที่นิยมนะครับของคนไทย แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือราคาแพงมาก ข้อ แปด ครับ postpone postpone ก็คือเลื่อนเวลานะครับ เลื่อนเวลาออกไป เช่น I'd like to postpone the meeting to tomorrow. I'd like to postpone the meeting to tomorrow. ผมขอเลื่อนการประชุมไปเป็นวันพรุ่งนี้นะเจ้านายอาจจะติดขัดธุระอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยโทรมาหาเลขา ก็บอกกับเลขาว่า I'd like to postpone the meeting to tomorrow. ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เป็นเรื่องปกติ การทำงาน แต่ถ้าเกิดมีการเลื่อนบ่อยๆ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการทำงาน ซึ่งมีแผนกอื่นที่จะเข้าประชุมด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อ เก้า ครับ register register ลงทะเบียน Are there many people Registering? Are there many people registering? มีคนมาลงทะเบียนมากไหมนะครับ เป็นคำถามคำสุดท้ายก็ขึ้นเสียงสูง อย่างเวลาเราไปเปิดบูธคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราก็อาจจะให้เขามาลงทะเบียนถ้าสนใจ อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาหัวหน้ามาก็จะมาถามว่า Are there many people registering? มีคนมาลงทะเบียนมากไหม เพื่อเป็นการเช็คว่าโปรของเราเนี่ยมีคนสนใจมากไหม อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาออกบูธเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่ดึงดูดให้กับคนที่มาช็อปมาเที่ยว อยากที่จะควักกระเป๋าออกมานะครับ ก็สิบครับ fresh products หรือ fresh food ก็คืออาหารสดนะครับ Do you like to buy some fresh foods? Do you like to buy some fresh foods? คุณต้องการจะไปซื้ออาหารสดไหม อาจจะมีงานปาร์ตี้ตอนเย็น ก็เลยถามขึ้นมานะครับว่า Do you like to buy some fresh foods? เดี๋ยวนี้พวกอาหารสดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตลาดสดก็ได้ เพราะว่ามันจะมีพวกคล้ายๆซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ แต่เป็นพวกอาหารสดโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลา มีหมดนะครับ กุ้ง ก็ไม่ต้องไปเดินตลาดสดเขาเรียกตลาดเปียกนะครับ wet market ก็ไปตลาดแห้งก็คือพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายพวก fresh foods นะครับนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่มีอะไรผิดพลาดก็แจ้งมา ผมก็จะรีบแก้ไขนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนช่อง Aroon C แล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้จะเป็นกำลังใจนะครับในการทำงาน เอาละครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ